ตัวนี้มันก็จะทำงานอย่างนี้คือเวลามันเลื่อนมันก็เลื่อนปกติ แต่เวลามันล็อกมันก็จะมันก็ล็อกอยู่กับที่นะครับ
อืมก็คือล็อกกับตัวรางไว้
ใช่ แต่สิ่งที่มันต่างกันกับไอ้ล้อตัวใหม่นี่คือ ตัวนี้มันเอียง แต่ตัวนี้จะไม่เอียง แต่ว่าระบบการล็อกล้อมันก็ยังอยู่นะครับ ล้อตัวใหม่เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการรองรับของประตูดีขึ้น เพราะว่าเวลามันตั้งอยู่บนรางตัวเดิมที่พัฒนาไปแล้วเนี่ยนะครับล้อเนี่ยมันนั่งได้เต็มทั้งหมดอยู่สามแกน
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ล้อเนี่ยมันมีความมั่นคง พอเอามาประกอบกับชุดที่ทำประกับล้อเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปรียบเหมือนกับเฟรมของบานประตู
ค่ะ
ชุดล้อนี่คือชุดที่ประกอบสำเร็จแล้ว เวลามันใส่บานแล้วเนี่ยบานมันไม่พลิกไม่เอียงไม่อะไรเลย
อืม
เพราะนั้นโดยหลักการเนี่ยเวลามันหลุดจากที่ประคองเนี่ยบานมันยังเคลื่อนตัวได้อยู่ การที่มันจะเอียงเนี่ยมันแทบจะไม่เอียง เพราะว่ามันเราชุดล็อกล้อของเรามันทำให้มันกระชับขึ้น แล้วด้วยฐานของล้อเองที่ทำให้มันล้มเอียงยากขึ้นมากเลย
ค่ะ
มันทำให้บานเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้น
ค่ะ
และรับน้ำหนักได้ดีขึ้น